สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็คิดหลายครั้งแล้วว่าจะลองไลฟ์สดดูค่ะ พรุ่งนี้กะว่าจะลองไลฟ์สดดูก็ไม่ทราบว่า จะมีใคร ขึ้นมาทักทาย <laughs> หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ แต่ลองดูค่ะ ก็ ยายเพ็ญก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะคุยอะไร แต่ว่าจะลองขึ้นดูค่ะ เวลาไลฟ์สดยายเพ็ญก็ไลฟ์สดทั่วๆไปตามที่ผ่านๆมา คือไลฟ์สดงาน กฐินมั่ง แล้วก็เพื่อนมาเยี่ยมครั้งหนึ่ง คือคือไม่ได้ไลฟ์สดโดยตรง เพื่อที่จะคุยกับเพื่อนๆโดยตรงค่ะเพื่อนๆคือไลฟ์สดทั่วๆไปออกไปข้างนอกนั่นนี่ ยายเพ็ญก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไลฟ์สดเอ่อกี่โมง กะว่าจะลองดูตอนเย็น เวลาไทยตอนตอนเย็นก็ยัง ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไลฟ์สดเวลาเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ตอนเย็นพรุ่งนี้ค่ะ หากเพื่อนๆคนใดอยากจะ ขึ้นมาทักทายให้กำลังใจยายเพ็ญก็ เข้ามาทักทายได้ค่ะ ยายเพ็ญจะลองดูว่าคิดว่าเพื่อนๆคงขึ้นจอได้ หรือไม่ก็ทักทายทางข้อความคุยกันทางข้อความได้ค่ะ คนไหนอยากจะขึ้นมาทักทายก็ ทักทายได้ค่ะพรุ่งนี้เย็นๆนะคะเพื่อนๆเวลาไทยค่ะ ก็อาจจะประมาณ ทุ่ม สองทุ่มคิดว่า คนเขาคงจะ ทำธุระเสร็จแล้ว กินอาหารกินอะไรเสร็จแล้วเลิกทำงานสำหรับคนที่มีงาน มียังไงเดี๋ยวก็ คุยกันพรุ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ เจอกันพรุ่งนี้ ถ้าขึ้นมาทักทายไม่ได้ก็ส่ง คอมเมนต์ขึ้นมาทักทายก็ได้ค่ะเพื่อนๆ จะลองดูค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเจอกันค่ะ